อุ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ครับ
พู้นครับ
เบิ่งแหน่ เต็มคาราเบลเลยครับ จุ่มนี่ครับ งามแฮงครับ โอ้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมเก่าแล้วก็ท่านผู้ชมใหม่เนาะครับ ครับ มื้อนี้ก็ขึ้นมาหาเห็ดเนาะครับพี่น้อง ก็พาพี่น้องขึ้นมาภูมาป่าครับ มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะครับ ก็สิได้บ่เนาะครับพี่น้อง ก็ไปลุ้นไปรับชมนำกันเนาะครับ ครับ เป็นจั่งใดครับ สิหมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับ ก็มาพบพ้อกันในเช้าวันที่ 12 เนาะครับเนาะ กรกฎาคมเนาะครับเนาะ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเอ้ย พ้อแล้วครับ บาดนี้จังๆ เลยครับ เบิ่งแหน่ครับนี่ ของแท้ครับพี่น้อง พุ้น ออกไปทางพุ้นครับพี่น้อง พุ้น ออกไปพุ้นเลยครับพุ้น เดี๋ยวผมไปเก็บให้เบิ่งเนาะ เอาหม่องนี้ก่อนครับพี่น้อง ไปครับนี่ อุ้ย ผึ้งแดงดอกงามๆ เลยครับนี่ เอาแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ อุ้ย เห็ดดอกงามแฮงครับ ปากจะปากพี่น้อง คนสิได้ยินครับผม เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง แดงขาใหญ่ ผึ้งคามเนาะครับ พี่ ย้ำมาไกลๆ เลย นี่ครับ สองดอกงามๆ ครับ ผึ้งคามเนาะพี่น้องเนาะ ย่างมาพอดีเนาะครับ ว่าสิหากะปูกะ คือสิได้เปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วครับพี่น้อง จูมงามแฮงครับ เบิ่งแหน่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สองดอกเนาะครับ สองดอกงามแฮงครับ นี่พี่น้อง โอกาสปูนครับ แต่ว่าขาอยากเน่าเด้อครับพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่แฮงพี่น้องนะครับ แต่ว่าขาอยากเน่าเนาะครับเนาะ ดอกใหญ่งาม ดอกงามแฮงครับ แต่ว่าขาอยากเน่าเนาะครับเนาะ นี่ครับ ออกหลายแฮงครับพี่น้อง หมู่นี้เนาะครับ หมู่นี้ก็เติบหนึ่งอยู่ครับ พี่ครับ ออกมาพี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านเลยครับหมู่นี้เนาะ แต่ขาอยากเน่าๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขาอยากเน่าๆ เนาะครับเนาะ แต่ว่าดอก สองดอกครับ สองดอกครับ สองดอกจุ่มๆ งามๆ ครับ ครับ ผ่านเลยครับ แต่เสียอย่างเดียวเนาะครับ ขาเน่าเนาะพี่น้อง ดอกนี้ก็งามคือกันครับ แต่ว่าขาเน่าเลยครับ ส่วนมากครับ ดอกหนึ่งครับ สองดอกน้อยเนาะครับพี่น้อง จุ่มครับ ข้างในบ่ โอ้ โอ้ นี่ โอ้ เกือบบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มันปกอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมตัดตีนก่อน ส่วนมากขาสิเน่าเนาะครับ ขาเน่าไปเลยครับนี่ ดอกงามแฮงครับพี่น้อง เป็นจุปุอยู่เนาะครับเนาะ เสียทีแต่ว่าขาเน่าเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ ดอกเห็ดอุปุอยู่ครับ งามแฮง นี่ครับ สวยงามเลยครับ แต่ว่าขาอยากเน่าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ขาเน่าครับพี่น้อง ที่อยู่นี่นะพี่น้อง นี่ขาครับ โอ้ ขาเห็ดลงสวงดูครับ นี่ คักหลายครับผม ครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ ออกมานี่เลยครับพี่ อู้ย สุดยอดครับ มาตำอีกครับ ดอกงามครับพี่น้อง พี่ไปเลย อุ้ย เสียทีแต่ว่าขาเน่าเนาะครับเนาะ ดอกงามคักพี่ครับ พี่น้อง เสียทีแต่ขาเน่าครับ นี่ครับ สองดอก สี่ดอกเนาะครับ ในนี้เนาะ นี่ครับ งาม นี่ครับ เฮ้ย มีแต่ดอกจุ่มๆ เลยครับ พี่น้อง ออกหมู่นี้หมู่ใหญ่เติบเนาะครับเนาะ ถือว่าหมู่ใหญ่อยู่เด้อครับ นี่ครับ ออกมาที่ดอกหนึ่งครับ ดอกงามแฮง นี่ครับพี่น้อง สามดอกครับหม่องนี้ อุ้ย คักหลายครับ นี่ออกมาสิ นี่ออกมาสิเลยครับ แต่ว่าขาเน่าเด้อครับเด้อนี่ ขาเน่าเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวตัวใดมันเน่าผมก็สิตัดออก ครับ นี่ครับ กำลังดอกงามๆ จุ่มๆ ครับ อุ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ครับ พูดครับ เบิ่งแน่ เต็มคาราเบลเลยครับ จุ่มนี่ครับ งามแฮงครับ โอ้ เห็ดเผิ้งขาวพี่น้อง ไปเก็บอยู่ไสเอ่ยนี่ มา เผิ้งไข่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ อุ้ย ดอกนี่เต็มที่เลยครับ อุ้ย งามแฮงครับ นี่ครับ แต่ดอกใหญ่ๆ ครับ แต่ดอกอ้วนๆ เนาะ ดึงเอาเลยครับ เดี๋ยวค่อยตัดเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดตีนครับ ที่ดอกจุ่มๆ พอดีพอดีเลยครับ นี่ครับ โอ้ย ดอกนี้พี่น้อง เบิ่งแน่ครับ อลังการงานสร้าง ดอกใหญ่งามแฮง ขาบ่เน่านำเด้อครับนี่ นี่ครับ ออกมาพี้ครับ ดอกงามๆ เลยครับ จุ่มๆ เนาะ ครับพี่น้อง บังเนาะครับเนาะ เอ้ย เกือบบ่เห็นครับ น้อยๆ อีกแล้วครับ แต่ว่าอยากเน่าแล้วครับพี่น้องนะ เน่าแล้วล่ะครับ เลยครับพี่น้อง ดอกงามแฮงครับ ส้มครับพี่น้อง เห็ดผึ้งส้มครับ แซ่บคือกันเด้อครับแบบนี้ ครับ ดอกงามเป็นตาฮักแฮงครับ มึงนี่ โอ้ เห็ดอุปุอยู่เนาะครับเนาะ งามอีหลีครับ ครับ มาพ้อเห็ดผึ้งดำอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ดอกงามแฮงครับ โอ้ เห็ดผึ้งดำครับ ดอกงามครับ พอดีงามเลย พี้ พี้ มาทางพี้อีก เป็นเห็ดผึ้งเขาบ่ กดแล้วบ่ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเขานะ อุ้ย บ่แม่นครับ บ่แม่น บ่แม่นพี่น้อง บ่แม่น นี่ดอกหนึ่งครับ อุ้ย แต่ว่าเน่าแล้วเนาะครับเนาะ ไป ปิด ครับ ดอกงามนะครับ
โล่นแสลงเลย
นี่ครับ สองดอกง่ายๆ เลยครับ เห็ดผึ้งดำเนาะครับเนาะ ดอกงามครับ เห็ดตีนปอกเนาะครับเนาะ มีแต่ดอกงามๆ เลยครับ เดี๋ยวๆ ปิดก่อน เห็ดตีนปอกครับพี่น้อง เอาเก็บใจเย็น โอ้ย ผมขึ้นมามื้อนั้นเนาะครับเนาะ บ่นี่ บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งครับพี่น้อง เขาก็ถิ่มเลยครับ เบิ่งแหน่ โอ้ เสียดายครับ จนสุดขอนเนาะครับเนาะ ซั่นก็สิได้แกงหนึ่งไปเลยครับพี่น้อง เสียดายแฮง เต็มที่เลยครับพี่น้อง เก็บไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นซุปเนาะครับเนาะ มันก็เป็นเห็ดที่ว่าสามารถซุปได้คือกันเนาะครับเนาะ ครับ โอเคดีครับ โอ้ย เอาขึ้นสูงๆ เอาขึ้นอีกแหน่ เออ โอเค ผมเสียดายแฮงพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิเลาะเบิ่งเห็ดบดนำเนาะครับเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เออ ครับผมก็นัดหมายกันอยู่หม่องเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นก็ย่างไปถ่าอยู่พุ้นครับ นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆ ครับพี่น้อง โอ้ เสียดายขนาดเลยครับ แต่ว่าเก็บไปให้ผู้เฒ่าเพิ่น อันนี้เนาะครับพี่น้องครับ แต่ว่าดอกหนุ่มๆ ก็ยังมีอยู่ครับ นี่เบิ่ง ฝั่งนี้ก็หนุ่มแน่ครับพี่น้อง ขอนเดียวนี่ผมว่ามันเต็มกะต่าพุ้นแหละครับ โอ้ย พุ้นครับพี่น้อง หยับมาใกล้ๆ เฮ้ย หยับมาทางนี้ โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เอาไปซุปแล้วครับรุ่นนี้เนาะ ไปแกงก็สิบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าดอกมันเฒ่าแฮงเนาะครับเนาะ งามครับ งามแน่ครับเนาะ นี่ครับ มีแต่เห็ดตีนปอกล้วนๆ ครับพี่น้อง พี่นะ นี่ไหมครับ ดอกครับ พุ้นนะ ดอกใหญ่แฮงครับ เอาเท่าที่ได้เนาะครับเนาะ เฒ่าแฮงผมก็บ่เอาเนาะครับเนาะ เก็บไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นซุปครับ นี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่ทางครับ แน่นอนแฮงครับ ซุปอย่างเดียวครับพี่น้อง เฮ็ดกินได้คือกันเนาะครับเนาะ เก็บไปฝากผู้เฒ่ากันครับ ลงมาข้างล่างเลย เอาไปชุบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดภารกิจหลายอย่างครับผม ก็บ่ได้ขึ้นมาเก็บเห็ดเลยครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยเนาะครับเนาะ ก็ฝากติดตามผมนำเด้อครับ เหลืออีก 700 ชั่วโมงก็จะผ่านกฎชุมชนแล้วเนาะครับเนาะ คือเอาดอก มือดำเบิดแล้วพี่น้อง โอเคครับผม ไปลุ้นต่อครับ พี่น้อง เต็มกะต่าอะหยะเลยครับ เบิ่งนี่ อุ้ย กะต่าก็หน่วยใหญ่เติบอยู่เด้อครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ว่าจะได้หมานเห็ดหยังเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม ก็มาสรุปเนาะครับ มื้อนี้ว่ารายได้ของมื้อนี้เนาะครับ สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งเลยครับ รายได้ของมื้อนี้เนาะ ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ ครับ ก็พอได้แกงเนาะครับมื้อนี้เนาะ ทั้งเห็ดผึ่งดำ ทั้งเห็ดผึ่งแดงครับ ทั้งลุ่มก็เป็นเห็ดผึ่งแดงเบิดเลยเนาะ มีแต่ดอกน้อยๆ ครับ นี่ครับ โอเคเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็สิได้กลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับ ช่วงนี้ก็ค่ำๆ แล้วครับ ผมก็สิได้ออกเมือแล้วเนาะครับเนาะ ก็เดินทางมาได้พักหนึ่งแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ย่างจนว่าครับ ก็มาพ้อหมู่หนึ่งเนาะครับเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ